สวัสดีพี่น้องทุกคน ไมค์จาก We Are the Saints นะครับ ผมมาหาคุณพร้อมกับข้อความจากพระเจ้า ก่อนที่ผมจะเริ่ม ผมขอพูดอะไรบางอย่างที่พระเจ้าได้ใส่ไว้ในใจของผม และผมแค่อยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างชัดเจนว่า กรุณาช่วยกันแชร์ข้อความเหล่านี้ด้วยนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องขออนุญาตผม นี่ไม่ใช่คำพูดของผมเอง นี่เป็นคำพูดจากพระเจ้า เพื่อพระเจ้าและเพื่อบุตรของพระองค์ทุกคน รวมถึงทุกคนที่มีหูไว้ฟัง ดังนั้นสิ่งเดียวที่พระเจ้าขอคือให้ช่วยกันแชร์อีกครั้ง คุณไม่ต้องขออนุญาตผม ไม่ต้องเปลี่ยนถ้อยคำ คุณจะเขียนลงกระดาษแล้วแชร์ หรือจะรีโพสต์วิดีโอก็ได้ตามที่คุณต้องการ แค่พระเจ้าขอว่าอย่านำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน หรือสิ่งของใดๆทั้งสิ้น และช่องเนี้ย ช่องเนี้ยไม่ได้เปิดสร้างรายได้แม้แต่บาทเดียว ผมไม่เคยขอเงินจาก YouTube และผมก็ไม่รับเงินจากใครทั้งนั้น ในเมื่อผมได้รับมาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ผมก็ยินดีมอบให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเช่นกัน และคุณจะไม่มีวันได้ยินผม ขอให้คุณกดติดตามหรือกดไลค์วิดีโอเลย ในการโปรโมทวิดีโอเหล่านี้ ผมขอมอบสิ่งนี้ไว้กับพระเจ้า ถ้าพระเจ้าต้องการให้วิดีโอนี้ไปถึงใคร มันก็จะไปถึงคนนั้นเอง และถ้าช่องเติบโตขึ้น ก็เป็นเพราะพระเจ้าทรงอนุญาตให้มันเติบโต นั่นแหละคือสิ่งที่เป็นอยู่ เอาล่ะ ผมจะเริ่มเลย เช้าวันหนึ่ง ผมได้ยินเสียงในจิตวิญญาณของผม ผมได้ยินพระองค์ตรัสว่า เจ้าไม่ได้เป็นความผิดหวัง และมันชัดเจนมากๆ ผมก็เลยคิดว่า โอเค พระเจ้ามีบางอย่างที่อยากจะพูดใช่ไหม โอเค งั้นขอผมหากระดาษกับปากกาก่อน แล้วเราจะเริ่มกันเลย นี่คือสิ่งที่พระองค์ตรัสกับผม พระองค์ตรัสว่า ลูกเอ๋ย จงเขียนถ้อยคำของเราลงไป เรามองเห็นเจ้าทุกวัน และเราก็มีความยินดี เรารู้ทุกความคิดของเจ้า และเราเห็นความวุ่นวายใจของเจ้า เราปรารถนาจะเฝ้าดูเจ้าในแต่ละวันของเจ้า เรามองเห็นเจ้าขณะหลับ และเรารู้สึกทึ่งในตัวเจ้า เรามองเห็นเจ้าว่าสมบูรณ์ได้ และวันหนึ่งเจ้าก็จะเห็นเช่นนั้นด้วย เมื่อเรานำเจ้าขึ้นไปบนภูเขา เจ้าจะเปล่งประกาย และรัศมีของเราจะโอบล้อมเจ้า และเจ้าจะได้เห็นรัศมีของตนเอง อย่ากลัวเลย ที่รักของเรา เพราะเราจะอยู่กับเจ้าเสมอ เราได้จัดเตรียมวันของเจ้าไว้ล่วงหน้า และเราก็เฝ้าดูเจ้าในขณะที่เจ้าทำแต่ละสิ่งในแบบเฉพาะตัวที่เราสร้างเจ้ามา บางวันเจ้าก็ล้มลง ใช่ แต่หลายครั้งเจ้าก็เอาชนะได้ หลายคนในพวกเจ้าขอร้องเราว่าได้โปรดช่วยให้ข้าพเจ้าอ่อนน้อมถ่อมตนและไม่หยิ่งผยอง และเราก็ให้เกียรติในคำขอนั้น และเราทำเช่นนั้นโดยไม่ให้เจ้ามองเห็นผลมากมายที่เจ้าได้สร้างขึ้น เรายอมให้เจ้าเห็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพื่อไม่ให้เจ้าหยิ่งผยอง เรากำลังปกป้องเจ้าเจ้าสาวของเราจากแผนการของศัตรู แล้วบอกความจริงกับเจ้าว่าหากไม่มีเราเจ้าคงตกหลุมพรางต่อการล่อลวงทั้งหลายที่ปีศาจนำมาให้เจ้าแล้ว จงจำไว้ว่าปีศาจเคยล่อลวงเราถึงสามครั้ง ครั้งแรกมันถามว่าถ้าเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าจงสั่งให้ก้อนหินเหล่านี้กลายเป็นขนมปังสิ นี่เท่ากับความหยิ่งผยอง ครั้งที่สองมันถามว่าถ้าเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าจงกระโดดลงไปเถิดเพราะเหล่าทูตสวรรค์จะมารับเจ้าไว้ นี่เท่ากับความใคร่และอำนาจ สิ่งที่สามมันพูดว่าเราจะให้เจ้าครอบครองทุกสิ่งบนโลกนี้ถ้าเจ้ายอมกราบไหว้และนมัสการเรา นี่พิสูจน์ให้เห็นว่ามันเป็นคนโกหก ขอหยุดตรงนี้สักครู่หนึ่ง ตอนที่พระองค์พาฉันผ่านเรื่องนี้ พระองค์แสดงให้ฉันเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เหมือนเป็นเบาะแส ดังนั้นเวลาที่คุณใช้ชีวิตในแต่ละวันแล้วถูกถาโถมหรือได้ยินเสียงบางอย่างในใจตัวเอง ที่พูดกับคุณว่าควรจะทำตัวอย่างไรในสถานการณ์หนึ่งๆให้ลองพิจารณาสามสิ่งนี้เพราะมันคือกุญแจสำคัญที่ปีศาจใช้ทำงานในชีวิตคุณพยายามล่อลวงคุณและพยายามทำให้คุณ เหมือนท่าน ดังนั้นต้องระวังไว้ด้วย ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเต็มไปด้วยความหยิ่งยโสให้ตรวจสอบตัวเองตรวจสอบจิตวิญญาณของคุณและมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำนั้นถูกต้อง และระวังความใคร่ในอำนาจให้ดีซึ่งมันรุนแรงมากโดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์เพราะปีศาจจะใช้พระคัมภีร์ต่อต้านคุณและผู้อื่นได้ต้องระวังเรื่องนี้ให้มาก และอีกอย่างเขาเป็นคนโกหกตัวฉกา และเขาซ่อนมันไว้ในความจริงดังนั้นคุณต้องสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือคำโกหกและในทางกลับกันดังนั้นฉันจะขอพูดต่อไปพระเจ้าตรัสต่อว่าที่รักของเราซาตานจะล่อลวงเจ้าให้หยิ่งยโสมันจะล่อลวงเจ้าด้วยอำนาจและมันจะล่อลวงเจ้าด้วยคำโกหกสูงสุดโดยสัญญาทุกสิ่งที่ใจของโลกนี้ปรารถนาดังนั้นลูกๆของเราเมื่อเจ้าทำงานอัศจรรย์เพื่ออาณาจักรสวรรค์จงคาดหวังว่างานของปีศาจจะเข้ามาในชีวิตของเจ้าแต่จงอย่ากลัวเราได้มีชัยเหนือมันเจ้าสาวของเราความตายไม่มีพิษสงและชีวิตไม่มีวันจบพี่รักของเราไปเถิดลูกของเราไปพิชิตและทวงคืนสิ่งที่ศัตรูได้ขโมยไปเราจะอยู่กับเจ้าการต่อสู้ไม่ใช่ของเจ้าแต่เป็นของเราและถ้าเรายืนอยู่กับเจ้าใครจะต่อต้านเจ้าได้ลูกๆที่รักของเราจงยืนหยัดกับเราเราหวงแหนเจ้าเราไม่เคยกล่าวโทษเจ้าการตักเตือนของเราเต็มไปด้วยความรักและการดูแลเอาใจใส่แต่ก็หนักแน่นในความตั้งใจของเรา เจ้าไม่ได้ยินเราหรือ เจ้าอยากให้เราทนกับเจ้านานแค่ไหน อย่าฟังศัตรู จงฟังเรา ออกมาจากโลกนี้มาหาเราเสมอ มานั่งกับเรา อ่านพระวจนะของเรา จงให้พระวจนะนั้นจารึกอยู่ในใจของเจ้า ขจัดเสียงรบกวนเบื้องหลังออกไป จงสงบและรู้ว่าเราคือพระเจ้า เจ้ารู้ไหมว่าเรารอเจ้าอยู่ทุกวันเพื่อจะได้ใช้เวลากับเจ้า เราทำแบบนั้นทุกวัน เรารอไม่ไหวเลย ไม่มีอะไรทำให้เรายินดีมากไปกว่าการได้ใช้เวลากับเจ้า ใช่เจ้านั่นแหละ เรารักเจ้ามากเหลือเกิน เราสามารถพูดต่อไปได้เรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งเราจะบอกเจ้าด้วยวิธีต่างๆมากมายว่าเรารักเจ้ามากแค่ไหน เจ้าจะสัมผัสได้ด้วยซ้ำ ใช่ ตัวตนของเจ้าจะสัมผัสถึงความรักของเรา และเจ้าจะละลาย เจ้าจะได้เห็นความรักของเราด้วยซ้ำ จริงๆแล้วเจ้าจะได้เห็นแน่นอน เจ้าอยากรู้มากกว่านี้ไหม งั้นเราขอหยุดตรงนี้สักครู่ เขากำลังถามคำถามกับเรา เขาถามเราว่า เจ้ารู้ไหม อยากรู้เรื่องอื่นเกี่ยวกับว่าข้ารักเจ้ามากแค่ไหนไหม แล้วเราก็แบบว่า แน่นอน อยากรู้สิ เอาเลยเลย เล่าต่อไปเถอะ แล้วนี่คือสิ่งที่เขาพูด เขาบอกว่า ข้ามีสัตว์เลี้ยงที่รอจะได้พบเจ้าบนสวรรค์ สัตว์ที่เจ้ารักแต่ไม่เคยมี หรือแม้แต่ไม่เคยเห็น กำลังรอเจ้าอยู่ และพวกมันก็ถามข้าว่า เมื่อไหร่คนนั้นจะกลับบ้าน งั้นขอหยุดตรงนี้สักครู่ และนี่เป็นความคิดเห็นของเราเอง แต่สิ่งที่เขากำลังพูดก็คือ สำหรับพวกเราที่มีสัตว์เลี้ยง หรือรักสัตว์ มีสัตว์เลี้ยงที่รอเราอยู่ที่บ้านของเราบนสวรรค์ และสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ก็กระตือรือร้น ตื่นเต้น และรอคอยเพื่อนมนุษย์ของพวกเขาให้ได้อยู่ด้วยกัน มันเป็นความโหยหา เป็นอะไรที่อธิบายได้ยากมาก แต่ตอนที่เขาพูดแบบนี้ ตอนที่เขาบอกว่าสัตว์เหล่านั้นถามเขาว่าเมื่อไหร่ เขาหมายถึงว่าสัตว์ที่รอเราอยู่จะคอยถามพระเจ้าตลอดว่าเมื่อไหร่จะถึงวันที่ข้าได้เจอและได้พบกับคนพิเศษของข้า เพื่อนคู่หูของข้า ซึ่งในความหมายลึกซึ้งนี้เอง แสดงให้เห็นถึงความผูกพันและความรักที่สัตว์เลี้ยงมีต่อมนุษย์อย่างแท้จริง พวกมันเฝ้ารอคอยอย่างมีความหวังและเต็มไปด้วยความคิดถึง ความรู้สึกนี้เป็นสิ่งที่สัมผัสได้ในหัวใจของผู้ที่รักสัตว์ทุกคน และเมื่อถึงเวลานั้น วันที่มนุษย์และสัตว์เลี้ยงจะได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความรักนิรันดร์ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อให้เราเข้าใจอย่างลึกซึ้งและซาบซึ้งใจ และเขาก็บอกกับฉันว่า พระเจ้าตรัสกับฉัน ดังนั้นฉันจะขอเล่าต่อไปกับสิ่งที่พระเจ้าตรัสนะ พระเจ้าตรัสต่อไปว่า พระเจ้าถามว่า เจ้ารู้ไหมว่าคำตอบของข้าคืออะไร และฉันก็ตอบ นี่คือฉันพูดเองนะ ใช่ ฉันรู้ ฉันพอจะเดาได้ว่าพระเจ้าจะตอบว่าอะไร แล้วมันก็เหมือนเป็นมุกตลกนิดๆ ฉันเลยว่าจะเขียนคำตอบนั้นลงไป แต่พระเจ้าก็เหมือนจะบอกว่าไม่หรอกปล่อยไว้แบบนั้นแหละ ปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นละแค่เจ้ารู้ไหมว่าคำตอบของข้าคืออะไร เวลาสัตว์เลี้ยงของเจ้าถามข้าว่าเมื่อไหร่เจ้าจะกลับบ้าน ดังนั้นฉันจะปล่อยไว้อย่างนั้น มันก็เป็นมุกขำๆเล็กน้อย เป็นอารมณ์ขันของพระเจ้าหน่อยๆ ถ้าใครรู้คำตอบก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะ ฉันอยากรู้ว่าทุกคนคิดว่าพระเจ้าตอบว่าอะไร จริงๆ แล้วมันเป็นวลีที่พระเจ้าพูดบ่อยมากๆ เอาล่ะ ฉันจะขอพูดต่อในสิ่งที่พระเจ้ากำลังสื่ออยู่ตรงนี้ พระเจ้าตรัสต่อว่า ใช่ ลูกๆของข้ามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากมายรอพวกเจ้าอยู่ที่นี่ ไปเถอะ ไปบอกคนอื่นเกี่ยวกับข้า ถ้าเจ้าไม่รู้จะพูดอะไรกับใคร ก็แค่บอกเขาไปว่าข้ารักเขา พระเมสสิยาของเจ้าพระเยซู และนั่นคือจุดจบของข้อความนี้ ฉันหวังว่าข้อความนี้จะเป็นพรกับคุณนะ ฉันก็ได้รับพรจากข้อความนี้ มันเป็นข้อความที่กินใจมากจริงๆ ฉันคิดว่ามันเป็นข้อความที่เหมาะกับสถานการณ์ในโลกตอนนี้มาก มันเป็นข้อความที่ให้กำลังใจดีมาก ฉันหวังว่าใครก็ตามที่ได้ฟังจะเข้าใจในสิ่งที่พระเจ้ากำลังสื่ออยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้ฉันขออวยพรคุณในนามของพระเยซู ฉันขอให้คุณออกไปแสดงแสงสว่างของคุณให้ทุกคนได้เห็น แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไป ขอพระเจ้าอวยพรคุณและชาลอม